สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เราจะพา หมาเขี้ยวเพชรตัวน้อยเรา ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองค่ะ เรามีนัดกับคุณหมอนะคะ เราเอาพี่หมีลงตะกร้าไปอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวพา หมาขึ้นรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะ เรามีนัดกับคุณหมอวันนี้เนาะวันที่สองมกราคมหกห้าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยหนู ผมจะไปฉีดวัคซีนครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาน้องขึ้นรถกันนะคะอัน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  <laughs> ปิด อืมเดี๋ยวเตรียมเดินทางเลยค่ะ อ่าเราก็ ดูพี่ถุยสักหน่อยนะคะก่อนเราจะพาพี่สุดหล่อของเราเนี่ยค่ะ เขี้ยวเพชรของเราขึ้นรถก่อนเลยนะคะ พาหมาน้อยเราขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะเดินทางกัน นี่พี่ถุยมากันสามตัวเลย พี่แก้วเพชรก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับหมาของเรา โอเคค่ะเดินทางไป หาคุณหมอกันค่ะที่โรงพยาบาลสัตว์เนาะ แล้วก็ไปกันประมาณสิบโมงนิดๆเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ คนยังหยุดกันอยู่เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเราก็จะพา หมาเขี้ยวเพชรเรา ไปหาคุณหมอเลยค่ะ นี่ค่ะใบนัด นี่นะคะวัคซีน ไปเลยเขี้ยวเพชรหาหมอกัน ปิดประตูรถก่อน ค่ะ เอาเลยพาหมาน้อยเราเข้า ฉีดวัคซีนนะคะ นี่เรามีนัดกับคุณหมอ แล้ว มาแล้วถึงแล้ว ค่ะ
ตัวอะไรครับ
มาฉีดวัคซีน ค่ะ ขึ้นรถไปเลย หมาน้อย กึกกึกกึก นี่จะเป็น เขี้ยวเพชรของเรา ของขายเยอะเลยเป๋าส้วม เดี๋ยวไปพบคุณหมอกันนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว ไหน ไหน เป็นเป็นไหม กลัวเปล่ากลัวเปล่า เดี๋ยวรอฉีดวัคซีนก่อนนะ เขี้ยวเพชรเรา <laughs> กลัวเปล่าเนาะฮะกลัวเปล่ารอคุณหมอ หมอฉีดเลย เพื่อน เพื่อนใส่จานดาวเทียม <laughs> เอ๊ะเอาพี่หมีมาด้วยเหรอเอาพี่หมีมาเป็นเพื่อนนะฮะฮะฮะ ฮะ รอคิวก่อนนะ ไปแล้วเพื่อน กลับไป ให้หนูหนูกลัวป่ะเสียงหมาเห่าหมาเห่า ฮะเขี้ยวเพชรมันเก่งนะเก่งนะเก่งเก่งเก่ง ตอนนี้เราก็ พาเขี้ยวเพชรฉีดวัคซีนเข็มสองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเหลืออีกเข็มนะ booster dose <laughs> มาเพชรกลับบ้านกันเนาะ โอเคค่ะกลับบ้านแล้วค่ะพอดีคิวเยอะมันทำการวันแรกเนาะ หนูก็เลยรอนานง่วงเลยหนุ่มพี่หมี หนุ่มตาพี่หมี ไปกลับบ้านกลับบ้านเออกลับบ้านเออ มาเขี้ยวเพชรกลับบ้านกันอันอันอันใครวะ ใครวะกลับบ้านกันปะ โอเคค่ะ มาหมาน้อยของเรากลับบ้านก่อนนะคะ ค่ะเดินทางกลับบ้านกัน ถึงบ้านแล้วค่ะ เขี้ยวเพชรเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว จะเอ๊ะ ง่วงมาเนอะ ไปนอนขึ้นนอนปะ นัดอีกที booster dose เข็มสามเปล่าวัน วัคซีนเข็มสามเนาะ booster dose วันที่สองกุมภานะคะ แล้วก็มีพิษสุนัขบ้าวันเข็มสองด้วย ไปเอาพี่หมีมาไปพี่หมีพี่หมีพี่หมี เอาพี่หมีไปด้วย มาหนู อึ๊บเอามา เร็วโดดแล้วมา โอเคถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว อ่ะหนูง่วงปะอ่ะผ้าห่มด้วย ขึ้นที่นอนเลย เอ้ย ง่วงอ่ะเด็หนูง่วงอ่ะเด็อ่ะเก็บใส่ตะกร้าไว้ ประวัติ ประวัติเด็กชายเขี้ยวเพชรครับ เนาะ เจ้ากระดิ่ง หนูไม่ได้ให้กระดิ่งไป มัน คันเลย โอเคค่ะก็พาเด็กๆฉีดวัคซีนเข็มสองมานะคะ แล้วก็พิษสุนัขบ้าเข็มแรก เดี๋ยว booster dose เข็มสามครับอีกเดือนหนึ่งครับ เก่งจังน้องพี่ไม่หลองไม่กลัวเลย เมื่อกี้คือรถมาเลยแอร์หลับ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ผมไปฉีดวัคซีนครับ ขอบคุณค่ะที่รับชมเขี้ยวเพชรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <laughs> อะไรอะหนู ก็นอนมิ่นเหลือเกิน แต่งตัวหล่นดิน หล่นเตียง เขิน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  พี่มีของขวัญให้หนูด้วย หาป่ะเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะของขวัญฉีดวัคซีนเข็มสองสีแป่นเลยของใครวะ อันนี้ไว้สลับอันนี้ดำแล้ว ลุยขี้โคลนขี้โคลนกับพี่เขา เอ๊ะของไข่ของไข่นะอันใหม่ของหนูวะ สีชอบปะ ชอบชอบชอบเดี๋ยวพี่แกะฮะ เดี๋ยวนะพี่แกะให้แป๊บนึง ใส่ให้ป่ะหนูเดี๋ยวพี่ใส่ฮะ นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นมาขึ้นมาแล้ว โดดโดดโดดอึ๊บอึ๊บอุ้มอุ้ม ใส่กระดิ่งให้ผมหน่อยผมชอบสีเข้มเข้ม ก็มีของขวัญให้นะคะ ฉีดวัคซีนเดี๋ยวแกะให้แป๊บนะคะ เรียบร้อยค่ะของขวัญฉีดวัคซีน <laughs> สีแป่นเลย <laughs> เอาไว้สลับอันนี้อันนี้ดำแหละพาไปคุกขี้ดินขี้โคลนมาดำแล้วเนี่ย ซีดเลยแต่ข้างในยังแจ่ม <laughs> พาเด็กน้อยคนเก่งของพี่ฉีดวัคซีนเข็มสองรอ booster dose เข็มสามอีกหนึ่งเดือนนะคะ หมอบอกใกล้แล้วใกล้จะได้เจียนแล้วอีกนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะได้ตัดแล้วเนี่ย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 เชาะเนี่ยเชาะเนี่ย <laughs> ค่ะก็ขอบคุณนะคะวันนี้ก็พามาชมเขี้ยวเพชรไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วก็พิษสุนัขบ้าเข็มหนึ่ง รอ booster dose เข็มสามอีกสามสิบวันครับ ขอบคุณนะคะที่รับชมเป็นกำลังใจให้ผมครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ใหม่ ขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะเนาะ สวัสดีหน่อยขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องเขี้ยวเพชรด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> นะของใหม่ <laughs> สีแป้นเลย <laughs> หมาใครหมาใคร พี่หมีใครเนี่ยพี่หมีใครเอาพี่หมีไปด้วย เอาพี่หมีไปเป็นเพื่อน <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ